สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกหน่อย วันที่ 16 เดือน 5 ปี 68 นะครับผม นะมาสรุปผลกันหน่อย เข้า 3 ฮานอยนะเมื่อวานนี้นะ ฮานอยก็เข้า หุ้นดาวโจนส์ก็เข้า นะเมื่อวานนี้ก็ ยินดีด้วยนะครับผม ฮานอยพิเศษ 07135 เมื่อวานให้6กับ7นะ เข้า 71 ตรงๆเลยนะอยู่ใน 6 คู่อยู่นะ ฟันไม่ถูกเนาะ ฮานอยพิเศษฟันไม่ถูก ฮานอยปกติ 76868ออก 68 ทั้งบนทั้งล่างเลย เมื่อวานให้ 6 กับ 5 นะครับฟันถูกอยู่นะ ฟัน 6 นะจอ 68 68 นะ เข้าบนล่างเลย สำหรับ VIP 77427 นะเมื่อวานให้ 4 กับ 3 ฟัน 4 ฟันถูกอยู่นะ 4774 เข้าเป็นตัวกัน เข้า 3 ฮานอยเลย นานๆก็จะเข้า 3 นอย ก็ยินดีด้วยนะครับนะก็มาตามกันต่อ วันนี้ก็ขอให้เข้าทั้งฮานอยทั้ง หวยรัฐบาลแล้วก็หวยลาวด้วย มาเริ่มจากฮานอยแรกฮานอยกาซาด2นะครับผม2กับ3เนาะ20 26 28 30 36แล้วก็38ตัวกันนะครับก็จะมี25 35 29นะ29 24ตัวฟันนะครับเป็นเลข2ตัวเน้นก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี20 26 28แล้วก็30ฮานอยแรกฮานอยกาซาดก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอยพิเศษ วันนี้ผมให้เด่นเหมือนกันเลยนะ2 กับ 1 พิเศษ 2 กับ 1 ก็จะมี 28 29 24 18 19 แล้วก็ 14 กัน 26 16 20 27 16 หน่อยนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็น2นะ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี 28 29 24 แล้วก็ 14 ฮานอยพิเศษนะครับก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอยปกติ ฮานอยปกติวันนี้ได้1กับ2ก็จะมี18 19 14 28 29 แล้วก็ 24 กัน 15 25 17 นะ 17 แล้วก็ 27 ตัวฟันนะครับเป็นเลข1ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี 18 19 14 แล้วก็ 24 ฮานอยนะครับ <coughs> หวยฮานอยปกตินะครับก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอย VIP 1กับ2นะครับผมก็จะมี 18 14 16 10 20 19แล้วก็29ฟันหนึ่งนะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะมี ตัวเน้นก็จะมี 18 14 16แล้วก็24หวยฮานอยสูตรแยกดอยวันนี้ก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นตัวเลขนะ3ตัวเลขนะครับผม3ตัวเลขวันนี้ก็ขอให้มี 1 2แล้วก็4นะ1 2 4นะครับผมพี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วนำเอาตัวเด่นมาจับคู่กับเลข1เลข2แล้วก็เลข4ได้เลยนะ หรือว่าเวลาไปซื้อก็ เน้นตัวเลขที่มี1 2 4ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ